ขวัญ ชื่นชมยก พี่อ๊อฟ พ่อแห่งคำสอนให้ข้อคิดหลายแง่มุม มาร่วมงานกับผู้กำกับมือรางวัล ออฟพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ครั้งแรกในซีรีส์ เปลือกรักปมลวง Hangout ภายใต้การผลิตของบริษัทแอคอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัด ออกอากาศทาง MONOMAX Monomax สำหรับนางเอกหน้าสวย ขวัญอุสามณีไวทยานนท์ที่เจ้าตัวยกให้ ออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง เป็นพ่ออีกคนเพราะมีคำสอนข้อคิดต่างๆทั้งเรื่องการใช้ชีวิตพุทธศาสนาจริยธรรมให้อยู่เสมอซึ่ง ขวัญเล่าว่า ขวัญเคยเจอพี่ออฟที่แดงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ และนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน รู้สึกว่าพี่ออฟเป็นอีก part หนึ่งที่เป็นคุณพ่อด้วย ซึ่งขวัญไม่มีคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ เวลาเราทานข้าวเราไปกองได้เจอพี่ออฟ เขาก็จะเป็นเหมือนมุมมองของคนเป็นพ่อ เขาก็จะมาเล่าเรื่องชีวิตจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนา พุทธศาสนาให้ข้อคิดต่างๆ แบบว่ายกจิตใจของเราให้สูงขึ้น ซึ่งขวัญคิดว่าในปัจจุบันไม่มีใครมานั่งคุยกันแบบนี้หรอก นอกจากคนในครอบครัวที่คอยสอนลูกอบรมลูก แต่ว่าพี่ออฟมีความเป็นพ่อที่คอยสอนนักแสดง สอนขวัญ โดยที่ขวัญไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข แต่พี่ออฟก็มาสอนเราอย่างจริงใจ ซึ่งในละครที่พี่ออฟกำกับย่อมมีคำสอนเพื่อให้คนดูได้ข้อคิดและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าดูแล้วคิดตามดูแล้วเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะดีค่ะ สำหรับการทำงานในเรื่องนี้ก็จะมีการ fitting ได้มีการอ่านบทวิเคราะห์ตัวละครด้วยกันมาก่อน แต่ว่าพอมาหน้าเซตบางซีนเราไม่สามารถ create ได้ เราก็ต้องมาดูสถานการณ์ข้างหน้าด้วย ต้องดูนักแสดงผู้ร่วมเล่นว่าเขาส่งให้เรามายังไง ละครมันคือการที่เรารับส่งอารมณ์ร่วมกัน ถึงเรียกว่าการแสดงเป็นศิลปะเพราะว่ามันไม่มีอะไรตายตัว แต่คือสิ่งที่เราถ่ายทอดออกมาจากหัวใจว่าคุณรู้สึกยังไง ภายใต้ความรู้สึกหรือการเป็นตัวตนของตัวละครตัวนั้น และเรื่องนี้รับรองว่าให้ข้อคิดหลายแง่มุม หลาย part ทั้งเรื่องเพื่อนเรื่องชีวิตคู่ เรื่องความรักฝากติดตามด้วยนะคะ